คุณผู้ชมครับผมพามาดูอีกหนึ่งเรื่องก็แล้วกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ฮะที่อำเภอชำนิเห็นบอกว่ามีพี่คนนึงเขาบอกว่าเขาเป็นช่างซ่อมแอร์แล้วก็พอตอนกลางคืนเนี่ยพอหลังจากที่ซ่อมแอร์ตอนกลางวันนะพอตอนกลางคืนก็เดินไปตามท้องนาคุณผู้ชมปรากฏว่าจู่ๆเดินไปเดินมาได้ยินเสียงดังตุ๊บฮะ ก็เลยไปดู มันไปเจอก้อนหินสีดำแบบนี้ฮะหล่นมาจากฟ้าเลยแล้วพี่เขาบอกมันแปลกมากเลยนะพอเอาไปจุดไฟปรากฏว่ามันมีความร้อนแต่มันไม่ลามเหมือนค่าท่าเหล็กเนี่ยโดนความร้อนปุ๊บเนี่ยมันจะลามมาทั้งแท่งใช่ไหมฮะ
ครับโอ้นี่นี่ไม่ใช่ขี้หมาใช่ไหมฮะ
นี่แต่พอเขาเอาไปจุดไฟดูไม่ใช่ฮะคุณเจต
ครับ ครับ
บอกเอาไปเผาไฟแบบไฟแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
อ่าอ่า
มันร้อนแค่ปลายไม่ลามมาทั้งแท่ง
อ๋อ
เขาก็เลยงงว่าเอ๊ะมันคือหินอะไร ใครมีความรู้ช่วยบอกหน่อยแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันตกลงมาจากฟ้าด้วย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเป็นอุกกาบาตหรือไม่เอาลองฟังเสียงพี่บุญมาดูหน่อยฮะคนเจอหินก้อนนี้ฮะ
มันตกดังตุ๊บครับ พอตกตุ๊บปุ๊บ ผมก็ เอ๊ะ ใครมาหลอกหรือเปล่า เพราะว่าทางนี้มันก็ไม่มีใครเนาะมาตรวจสอบว่า มันเป็นวัตถุชิ้นส่วนไหน ของโลก หรือว่ามีบนพื้นผิวของประเทศไทยครับ
นี่ฮะพี่เขาก็งงอยู่เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วโดนความร้อนแป๊บเดียวเย็นแล้ว โอ้โหขนาดโดนไฟเผาขนาดนั้นนะฮะเราก็ตกใจแล้วก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะมันคืออะไรเป็นอุกกาบาตหรือเปล่าเลยไปถามอาจารย์ออสฮะรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ข้อมูลแบบนี้ฮะบอกว่าหินดังกล่าวเนี่ยคือหินในกลุ่ม ซิลิคอนไดออกไซด์จะพบเห็นได้ทั่วไปฮะแม้แต่อาจารย์ออสอาจารย์ก็บอกว่าผมยังมีเลยหินก้อนแบบนี้แล้วก็บอกว่าในเว็บก็มีขายจริงแล้วถามว่าอาจารย์มันเป็นหินแบบมันเป็นอุกกาบาตอะไรไหมอาจารย์ออสบอกว่า เป็นหินที่เกิดจากสะเก็ดดาวแล้วก็มาจากนอกโลกจริง โอ้โห
อืม
จัดอยู่ในกลุ่มอุลกมณีแล้วก็บอกว่าเป็นหินที่ไม่มีราคาอะไรหรอกถ้าไปอยู่แถวๆภูเขาภูเขาเนี่ยก็จะเจอเพราะมันล่วงลงมาบนชั้นผิวหนังของโลกเนี่ยเป็นเรื่องปกติพื้นผิวโลกเป็น
ครับ
พื้นผิวโลกอืม
เรื่องปกติอยู่แล้ว ไม่ได้แบบว่าโอ้เป็นเรื่องวิจิตรพิสดารอะไรแล้วก็ไม่ได้เกิดอันตรายอะไรด้วย
อ่า
ลองฟังเสียงอาจารย์ออสดูหน่อยฮะ
ได้ในต่างจังหวัดนะครับในบริเวณเชิงเขา นะฮะเป็นสะเก็ดดาวนะครับสะเก็ดดาวจริงๆมาจากนอกโลกนะเขาเรียกว่าอุลกมณีนะครับแต่เราเคยวิเคราะห์ หลายครั้งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนประกอบของซิลิคอนไดออกไซด์นะซึ่งจะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะครับ สะเก็ดดาว
อ่ะก็บอกไม่ต้องตกใจนะฮะเป็นเรื่องปกติคนที่อยู่แถวๆภูเขาเนี่ยยังไงก็เจอหินแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ครับ เออ จริงๆทุกวันเนี่ยก็จะมีเศษซากเหล่านี้เนี่ยมันผ่านชั้นบรรยากาศหล่นลงมาอยู่แล้วนะทุกๆวันทุกๆที่ในโลกนะครับ
เออ ครับ อืม ครับ